สวัสดีครับวันนี้อังคารที่2สิงหานะครับไม่ได้เจอ ไม่ได้อัดหลายวันเลย ลองดูแล้วกันวันนี้BANPUนะครับวันนี้เมื่อวานไม่ได้ เทรดอะไรนะครับไม่ได้ยุ่งกับมันแต่แรกคิดว่ามันจะขึ้นนะมันก็ขึ้นเนี่ยเซตอะแต่มันไม่ได้ขึ้นตัวที่ เรามองไว้อันนี้BANPUนะครับ พอมาวันนี้ ตอนเช้าอะผมก็เอายังไงดีวะเมื่อวานไม่ได้ทำอะไรก็เลย เมื่อเช้าก็ลอง ปล่อยไปส่วนหนึ่ง นะครับเพราะว่าอยู่เห็นไหมเมื่อวานผมไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันนะครับพอมันรู้ตอนเช้าเนี่ยก็โอเคผมว่าเอ๊ะมันแท่งแดงนะแต่จริงๆดู120นาทีมันก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ในวีคยังโอเคอยู่นะผมก็เลย บริหารความเสี่ยงนะครับปล่อยไปนิดนึงแต่ก็ยังมีอยู่นะครับแต่แรกครั้งแรกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ผมทำวันพุธใช่ไหมกลางคืนแต่มาลงวันเสาร์อาทิตย์ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นแนวต้านของเขานะครับ ใหญ่ๆเนี่ยตรงนี้ 13.5 ตรงนี้น่าจะผ่านไปได้แต่แรกคิดเลยว่าคิดว่าขึ้นน่าจะไป14 กว่าๆแต่มันไม่เป็นอย่างที่เราคิดก็ ถือว่าพลาดไปแต่ถามว่าก็ยังไม่ได้ส่งไม่เสียนะครับผมว่าก็ยังถ้าใครมีอยู่ก็ยังถือไปได้นะ ผมขายไปแล้วผมก็มารับต่ำๆนะครับ แต่วันนี้ ผมรับที่ผมตั้ง 12.8 ไม่ได้ จริงๆ 12.9 น่าจะได้นะถ้าตั้ง ได้นะอาจจะได้ผมนั่นไปหน่อยก็ไม่เป็นไรแล้วกันก็ถือว่าพรุ่งนี้อาจจะเปิดกระโดดขายหมูไปแล้วกัน โอเค ลองดูถ้าใครมีอยู่ก็ปล่อยมันไปแล้วกันถ้าตี trend line อย่างนี้นะครับ ผมว่า เนี่ยสั้นๆอย่างเงี้ยถ้าตีอย่างเงี้ยเป็น week เลยนะครับดูคุณดูเนี่ยมันจะเชื่อมถึง week อย่างเงี้ยถ้ามันยังไม่หลุดใน week หรือตรงนี้นะครับคุณก็ปล่อยมันไปก็ได้แต่ถ้าคุณเล่น day trade จริงๆนะครับใน day คุณอาจจะต้องตีอย่างเงี้ยอย่างผมเห็นไหม ก้อนเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ day trade 100% นะครับแต่มันหลุดไปแล้วอะ ถ้าคุณเปลี่ยนเป็น2ชั่วโมงคุณจะเห็นชัดเลยว่า เนี่ยมันหลุดตั้งแต่ตรงนี้แล้วจริงๆเมื่อวานนะครับถ้าอยู่หน้าจอก็ไปเนี่ยเมื่อวานแล้วแหละแต่ราคา มันยังไม่ไปวันนี้เดี๋ยวใช่แต่ราคามันก็ไม่ได้ต่างกันนะเมื่อวานกับวันนี้นะที่ขายได้ ก็โอเคแต่เพียงแต่ว่าอาจจะพลาดไปนิดนึง อาจจะพรุ่งนี้อาจจะเปิดกระโดดก็ได้ไม่ทราบเหมือนกันอันนี้ลองดูแล้วกันวันนี้ วอลลุ่มมันมาหลายตัวนะลองดู TRUE นะครับ TRUE เนี่ยอยู่ดีก็มานะวันก่อนผมไม่ทราบจริงๆนะว่าไอ้ที่ <laughs> มันมีข่าว ที่จะไม่ ปฏิเสธอะไรเงี้ยตกลงมันข่าวมันจริงไม่จริงอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ผมก็ไม่ได้ตามวันนี้ก็เมื่อวานก็ไม่ได้อย่างที่บอกไม่ได้อยู่นะแต่วันนี้มาแรงเลยนะวอลลุ่มใช้ได้เลยนะครับ DTAC ถ้าคุณเล่นพวกนี้นะเล่นควบรวมนะครับคุณต้องดู DTAC เลยนะ เวลามันมาจะมาด้วยกันนะครับเป็นดูโอนะฮะ คือมัน ก็ไปด้วยกันอยู่แล้วแต่ถ้ามันลงมันก็จะลงด้วยกันนะ เลขคุณจริงๆอ่ะคุณเล่นตัวเดียวตัวหนึ่งเลยก็พอฉะนั้นผมมีเมื่ออาทิตย์ที่แล้วใช่ไหม2 อาทิตย์ก่อนมั้ย มี2ตัวนะครับผมก็บริหารความเสี่ยงโดยการขาย DTAC ไปก่อน นะครับแล้วก็ไม่ได้ซื้อกลับนะแต่เราก็ไปซื้อ TRUE เพิ่มเพราะว่า จริงๆอยากจะซื้อ DTAC คืนเพราะว่าเราได้ ส่วนต่างรักพอสมควรนะขายแพงหรือไปซื้อถูกแต่เราก็คิดว่า มันเวลามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ panic sell มันขายไม่ทัน2ตัวนะครับ เพราะเราไม่ได้โทรไปหามาไงเราพิมพ์เอง ก็เลยเอาเงินนั้นไปซื้อ TRUE แทนก็ไม่ได้ ถามว่ามันก็กำไรนิดๆหน่อยๆนะ มันก็ยังโอเคอยู่อะแต่ก็ไม่ได้มากมายอะไร แต่ถ้ามันทะลุตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมว่า53ตรงจริงๆ530เนี่ยของวีค526เนี่ย30เนี่ย คงเป็นอะไรที่น่าจะวิ่งมันน่าดูนะเดี๋ยวลองดูแล้วกันอันนี้มันก็คงตอนนี้คงวิ่งตามข่าวนะครับว่ากสทช.จะทำยังไงอันนี้เราไม่ทราบนะครับ ว่า จะออกมาลูกผีลูกคนแต่ดูอย่างเงี้ยเหมือนก็จะออกดีนะ volume มาทั้ง2ตัวก็ปล่อยมันไปแล้วกันถ้าพรุ่งนี้ทะลุตรงนี้ได้ก็ถือว่าสวยเลยแหละ960ไอ้490ประมาณ5บาทเนี่ย ถามว่าช่องว่างมีเยอะนะครับใน week ดูนะครับทางขวามือ ยังไปได้ไกลนะแต่ใน day เนี่ยคงไปได้สัก 2-3 วันนั่นเองไงยังไงก็ต้องล่วงย่อมันอาจจะไม่ใช่ล่วง มาดู BAM BAM วันนี้มาผิดหูผิดตานะ ใน week ดูสวยไหม ไม่ได้สวยแต่2ทางนี้สวยนะครับทางนี้กับทางนี้ตั้งแต่ที่ที่แล้วแล้วแหละ นะครับแต่วันนี้มาเนี่ยพอมันเบรกตรงนี้นะครับ อะไรก็ดูดีไปหมดนะสำหรับ BAM แล้วสำคัญนะครับคุณเห็นไหม volume มา อันนี้มัน keyword มันอยู่ตรงนี้นะครับทะลุตรงนี้ไปนะกับตรงเนี้ยผมว่า 17.6 เนี่ย เป็นอะไรที่ 17.5 นะถ้าผ่านได้ผมว่าดีมากเลย แต่จะผ่านหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบ เดี๋ยวผมดู trend line คุณดูนะครับถ้าตีแบบ เนี่ย สังเกตไหม มองด้วยตาเปล่ามันก็ใกล้เคียงนะพอตีมานี่เป๊ะเลยนะครับพรุ่งนี้แหละครับถ้าทะลุไปได้ ก็ อาจจะจบแนวโน้มขาลงสั้นๆได้นะแต่สำคัญ volume มันมาแล้วนะครับเยอะเลย แต่ก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เยอะอย่างมีนัยสำคัญนะคือเยอะเยอะแต่ถ้าเทียบกับตัวมันเองที่ 4-5 วันที่ผ่านมา มันก็เยอะกว่านิดหน่อยแต่ถ้าเทียบกับที่ผ่านมาเมื่อเดือนโอ้โหตอน volume วันนี้ถือว่าเยอะนะครับ ก็คุณก็มีก็โฮไปนะครับผมว่า ถามว่าซื้อเพิ่มได้ไหมจริงๆอะนะผมก็ พูดยากนะผมก็ไม่ได้ ผมก็มีแต่ผมไม่ได้ซื้อนะไม่ได้ซื้อเพิ่มนะผมมีอยู่ ก็เราก็ไม่มั่นใจนะมันจะผ่านพรุ่งนี้หรือเปล่า แต่ทรงดูแล้วว่าวีคมันไม่สวยไงนึกออกไหมครับมันไม่ได้เป็นขาขึ้นเนี่ยมันยังอยู่ใต้น้ำอยู่เลยแต่ใน day เริ่มจะขึ้น ตามหลักการแล้วนี่ถ้า week อยู่ใต้น้ำ day อยู่เหนือน้ำเนี่ยมันขึ้นไปได้ไม่ไกลนะครับมันก็ต้องลงมาเพื่อรอให้ week มันขึ้นเขาเนี่ยจะวิ่งแรงนะครับ แล้วก็มาดู IRPC นะครับ ตัวนี้สวยสวยสวยผมว่ามันตั้งแต่มัน หลายวันมาแล้วแหละเนี่ยแต่โปรเบรกตรงนี้นะครับตอนแรก จุดเนี้ยกับจุดเนี้ยนะครับ326เอาตีเส้นเดียวก็พอนะ จริงๆ326 330เนี่ย ตรงเนี้ยก็สวยแล้วแหละ ตั้งแต่จริงๆตั้งแต่เมื่อวานนะแต่เมื่อวาน ก็สวยเลย คราวนี้ขึ้นมา IRPC นะครับ เห็นไหมมันไม่เหมือนกับ BAM นะครับ มันใกล้จ่อเหนือน้ำแล้ว แต่ยังไม่เหนือนะครับ อันนี้ก็ยังถือว่าดีกว่า BAM นิดนึง แต่ใน week อะก็โอเคเลยดูดีเลย ถ้ามันขึ้นไปได้จริงๆนะแนวทัดไปนะครับ346ประมาณนี้นะ360ผมว่า ถ้าวิ่งแรงๆนะครับ ผมว่า360คุณปล่อยไปเถอะ แล้วคุณค่อยมารอรับใหม่ก็ได้ ไม่ต้องรีบนะหุ้นพวกนี้ ไม่ต้องกลัวมันจะไปไหนไกลนะ ถ้ามันไม่มีข่าวจริงๆนะครับ เช่นไปทำอะไรที่มันพลิกบริษัทอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ก็คงไอโอกาสอย่างเงี้ยมันยากนึกออกไหมครับ ที่มันจะเกิดอ่ะ อาจจะ3 ปี 5 ปีเกิดครั้งหนึ่งไม่ได้เกิดบ่อยๆหรอก คุณไม่ต้องไปหาข่าวหรอกครับ โอเค ลองดูนะ ถ้าพรุ่งนี้อยู่ตรงนี้ก็ stop loss นะ306ไม่มีอะไรนะครับ ขาดทุนก็ประมาณ 10% แต่ถ้า upside เนี่ยก็ มันก็ upside มันก็10ขาดทุนมันก็10ก็เลือกเอาละกัน ผมเป็นผมจะขายตรงนี้ก่อนส่วนแรกนะครับ ไม่ได้มีอะไร เคอรี่จริงๆอ่ะผมชอบนะเนี่ยเห็นไหมคุณสังเกตถ้าคุณเล่นมานะครับ คุณจะเห็นนะตั้งแต่เมษาเนี่ยมันจะเล่นเป็น loop เนี่ยนะครับ แล้วคุณดูนะพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ผมว่าขึ้นต่อนะครับ เพราะว่า คุณไปดูผู้ถือหุ้นเขาแล้วคุณจะเห็นว่า เอ้ยมันน่าสนใจนะหุ้นอย่างเงี้ยมันถือกันรวม70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับใช่ไหมผมจำไม่ได้ละ มันมี BTS ใช่ไหมหรือ BLAND ผมจำไม่ได้ BGI เนี่ยแล้วก็ B ของคนจีนใช่ไหมฮะ อันนั้นเนี่ยหุ้นอย่างเงี้ยชอบนะครับเวลาขึ้นขึ้นแรงเวลาลงก็ลงตัวใครตัวมัน นะครับเพราะว่าเขาสามารถเก็บหุ้นได้ใช้เวลาไม่นานนะครับ อันนี้วิเคราะห์ไปหลายครั้งแล้วนะครับผมว่า volume profile อ่ะให้ดูอีกทีแล้วกัน เนี่ย ตั้งแต่เขาตลาดมา volume profile อยู่ตรงนี้เท่ากับตรงที่เราอ่ะผมว่าเราซื้อตรงนี้ไม่ได้เสียเปรียบหรอกแต่จะมีคนทางพื้นฐานเขาบอกว่า เขาก็คิดว่ามันแพงเกินไปแต่เราไม่รู้พื้นฐานนะครับผมก็ไม่รู้หรอกมันขาดทุนหรืออะไรเท่าไหร่มันขาดทุนอะไรแต่ผมไม่รู้จริงๆมันตัวเลขมันติดลบเท่าไหร่ เนี่ยแต่ทางกราฟถ้าคุณได้รู้โปรไฟล์เนี่ยมันเป็นจุดที่น่าสนใจเพียงแต่ว่ามันยังไม่ใช่จุดที่ เราจะไม่ต้องซื้อมันอาจจะ sideway ไปอย่างนี้อยู่24 บาทไปอีกชาติหนึ่งก็ได้นะอีก5 เดือน6 เดือน นะครับแต่ก็ถ้าเราดูวันนะเราสามารถเล่นรอบได้ นะครับคุณอาจจะไปขายตรงนี้ติ่งแรก25 บาทเนี่ย เป็นการเบสแต่ถ้าคุณหลุดตรงนี้นะ หนีก่อนนะครับ22 22 2 3 ตัวเนี่ย ดูดิครับจุดต่ำมันเห็นไหมสังเกตไหม จุดต่ำมันจะยกสูงจุดสูงมันยกสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยโอเคถ้ารอบต่อไปนะทะลุไปนี้ไปได้ มันก็จะเป็นขาขึ้นอย่างรุนแรงนะครับเพราะว่าในวีคจะขึ้นแล้ว คุณอาจจะได้เห็น30 up เลยได้เลยนะ ไปดูนะครับ Dow Theory คือเป็นขาขึ้น จุดต่ำยกสูง แล้วก็จุด high ก็ยกสูงไปเรื่อยๆยกสูงไปเรื่อยมันคือเหมือนอยู่ในกรอบ channel ตีกรอบ channel อย่างเงี้ยนะนึกออกไหมครับ อันนี้ตีอย่างเงี้ยอาจจะพลาดนิดนึงนะเดี๋ยวจะอธิบายให้ดูอย่างนี้นะครับ อย่างเงี้ยมันก็จะไปกรอบอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือวิ่งขึ้นไปอย่างนี้เรื่อยๆสมมุติละกันอันนี้จริงๆมันต้องตรงนี้ มันดู 7UP 7UP volume ก็มานิดหน่อยนะครับ แต่วันนี้ ขึ้นไปถึงเท่าไหร่93 9.4 แล้วก็ลงมา90ถือว่าเสียไหม ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ไม่ได้แย่นะ ตัวนี้ผมว่า ถ้าใครเล่นกับมันมานานๆผมว่ามันพอที่จะเล่นได้นะครับ ถ้าไม่หลุดตรงเนี้ย เนี่ยครับที่ตีให้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยมันไม่หลุดนะครับแต่ก็เราก็ไว้ใจไม่ค่อยได้เนี่ยผมก็กลัวมันหลุดเหลือเกินนะ แต่ volume เนี่ยต้องรอให้มัน confirm นิดนึงแล้วกันมันยังน้อยไปหน่อยมันต้องเป็นแท่งอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าตรงนี้ผมว่ามันก็โอเคอะไม่ได้แย่อะไรแต่เพียงแต่ว่าเราจะซื้อแบบหนักๆผมว่าอย่าพึ่งเลยรอดูแล้วกัน ดู PTG อันนี้นะครับเคย ตรงนี้เคยพูดไปครั้งหนึ่งนะที่ตรงเนี้ยบอกว่ามันสวยดีแล้วก็ย่อลงมาแล้วอันนี้ขึ้นใหม่ แต่ถ้าเราดูอย่างนี้นะครับในวีคเนี่ยมันจะมีแนวต้านอย่างนี้นะครับ151 159อย่างเงี้ย 15.9 ตรงเนี้ยจะเป็นแนวต้านใหญ่ผมว่ายากจริงๆอะนะถ้าคนซื้อมากรอบเนี่ยผมว่า พรุ่งนี้ผมว่า 15.1.2 เนี่ยผมว่า อาจจะปล่อยของไปครึ่งหนึ่งก่อนแล้วกันแล้วค่อยมารอรับถามว่ารับตรงไหน ถ้าดูจากตอนนี้นะครับผมว่ามารับ 14.50.3 ประมาณเนี้ยถ้าขายครึ่งนั้นไปก่อนแต่ถ้าคุณไม่ขายผมว่า ทรงมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรดูนะวีคถือว่าเหนือน้ำนะครับ เพียงแต่ว่าเดย์ยังมันขึ้นเยอะไปหน่อยอ่ะมันต้องย่ออย่างเงี้ยทรงอย่างเงี้ยผมว่าถ้าจะวิ่งวิ่งแรง อีกอย่างนึงนะที่จะบอกว่ามันเป็นหุ้นการเมืองนะครับไปดูผู้ถือหุ้นเขาเป็นใคร จำไว้นะครับหุ้นพวกนี้คุณรอเล่นเล่นไปเถอะแล้วก็รอแก้เลือกตั้ง เขาต้องใช้เงินนะครับวิธีที่จะได้เงินง่ายสุดคือตลาดหุ้นสำหรับเจ้านะเราก็เสียงให้เขาประจำไม่ต้องห่วง เขาจะมาปั่นมามีสตอรี่ออกมาเรื่อยๆ นึกออกไหมครับคุณดูอย่าง ของชลบุรีเลยครับเสี่ยคนนั้นนะที่หุ้นที่โอ้โหไปดูพื้นฐานแล้วดูไม่จืด ที่ผมเคยวิเคราะห์ไปเมื่อหลายเดือนก่อนที่บอกจะเลือกตั้งพัทยาจำได้ไหมครับ แล้วจากนั้นมันก็ไม่หยุดไม่ลงมาเลยนะเพิ่งมาลงช่วงหลังๆเนี่ยจากเท่าไหร่2 บาทกว่าไหม3 บาทไปถึง8 บาทอะไรวิ่งอย่างเงี้ย พอไปดูโอ้ขาดทุนสะสมตั้งเท่าไหร่ คือเขาต้องเลือกตั้งมันต้องใช้เงินนะครับเมืองไทยคุณจะ มันนาอิฟว่าไม่ ซื่อๆว่ามันไม่ใช้ไม่ได้อะ มันอยู่ในวัฏจักรที่ นั่นแหละครับ โอเค ผมว่า ถ้าขึ้นแรงขายไปก่อนครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับหรือคุณจะตี trend line อย่างนี้ trend line อย่างเงี้ยมัน จริงๆมันก็อาจจะไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะแต่ผมใช้ได้เวลาเล่น day trade นะครับหลุดแรงๆเนี่ยผมไปเลยนะ แต่มันเพราะว่ามันสั้นไปนึกออกไหมครับแต่ถ้าเวลาขาขึ้นคุณเห็นไหม อย่างที่บอกว่าซื้อตรงนี้เคยขาไปแล้วนู่นนานแล้วเดือนหนึ่งเนี่ยตรงนี้เบรกขึ้นไปแต่เราคิดว่ามันจะไปแรงไงมันก็ย่อลงมา พอย่อลงมาปุ๊บมาสัมผัสตรงนี้ก็ไปต่อ โอเคอย่างเงี้ยหุ้นมันก็ถือว่าใช้ได้เป็น pattern ของมัน แต่ ถ้าจะ ผมว่าน่าจะลงสักรอบหนึ่งคราวนี้จะวิ่งแรงนะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะดู BLAND แล้วกันนะ BLAND สวยนะนี่มีคนถามมา หุ้นตัวนี้มันไม่ไปจริงๆนะผมจำได้เพราะผมเล่นบาท80ครับเมื่อนานมาแล้ว ขอดูมันดิครับ80อยู่ตรงไหน184 ปีแล้ว <laughs> อยู่แถวๆนี้ผมจำไม่ได้หรอกเมื่อไหร่นะ ผมรู้ผมซื้อบาท80แล้วมันซื้อก็ไม่ค่อยได้น่าจะขาดทุนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เอาเป็นว่าขาดทุนแล้วกันไอ้กรอบเนี่ยแล้วเราก็ไม่ได้รู้นะลงจนมันมาเหลือบาทเดียวจริงๆมันเท่าไหร่80 ตังค์ได้ซ้ำไป80 กว่าตังค์เนี่ยโหตอนนี้บาทหนึ่งเนี่ย แล้วถ้าคุณดู volume profile เห็นในมันนะครับอันนี้เป็นมัน สังเกตได้เนี่ยนะตอนที่ผมเล่นเห็นไหมเนี่ยนะเราเป็นคนหมู่มากนะครับที่เล่นอยู่ตรงนี้แล้วก็ติดดอยจริงๆไม่ได้ติดดอยหรอกก็ cut loss ไป กำไรมั่งขาดทุนมั่งอ่ะก็ถือว่า จำไม่ได้แล้วว่า มันกำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเพราะพวกนี้เราไม่ได้กะถือยาวนะครับเราเล่นเป็นรอบๆพอตรงเนี้ยมันไม่ได้ แต่จริงๆนี้เขาก็สะสมเยอะนะตั้งแต่กองเนี้ย ที่บาทหนึ่งจริงๆไม่ได้แย่นะถ้าพูดถึงว่าถ้าเจ้าเขาเก็บตรงนี้นะครับเราก็อยู่กับเจ้า แต่เพียงแต่ว่าคุณทนได้หรือเปล่า อยากให้ดูวีคแล้วกัน วีคก็ทรงนี้ถ้ารู้ตรงนี้ไปได้สวยนะผมว่า104นิดเดียวเอง3ตังค์ไม่ได้เยอะเลยนะเกือบ 3% แล้ววอลุ่มมาละ2แท่งนะครับผมว่าอาจจะมีอะไรดีๆนะผมไม่รู้นะครับแต่ทรงอย่างเงี้ยเล่นได้นะครับถ้าใครมีอยู่ รอพรุ่งนี้ ฝันดีว่ามันจะกระโดดอย่างเงี้ยแล้วคุณถ้ามันกระโดดจริงนะแล้ววอลุ่มมา คุณอาจจะได้ขาแถวข้างบนเลยนะครับเกือบ10ตังค์นะ บาท8ตังค์ประมาณบาท10ตังค์ก็ได้อย่างเงี้ย ถือว่าโอเคเลย คุณก็ต้องหวังให้มันกระโดดแล้วกันแต่กระโดดเยอะก็ไม่ดีนะเนี่ยดูในวีคนะครับวีคเริ่มเหนือน้ำแล้ว ในเดย์ก็เหนือน้ำมาแหละแต่มันยังขึ้นมาผมว่ามันยังไม่สะเด็ดน้ำนะยังสะสมพลังมันได้ไม่มากพอ ต้องมากกว่านี้หน่อยนึงนะถึงจะวิ่งแรงนะ มาดู P ปัญจวัฒน์นะครับอันนี้ไม่เคยเล่นเคยเล่นนานมากแล้ว วีค เดี๋ยวขอดูดิโอ้โห มันเคยลงถึงบาทนึงเหรอ เนี่ยผมเล่นตอนมันเข้ามาเนี่ยแถวๆนี้ เอ๊ะ ไม่รู้ตรงไหนล่ะ เล่นไปแล้วก็โอ้โหชีช้ำนะ เล่นแล้ว ผิดเรื่อยเลย <laughs> ไม่รู้ดิฝีมือไม่ถึงหรือดวงไม่ดีก็ไม่รู้นะ ก็เลยคัดลอไปก็ไม่ได้ดูมาเลยโอ้พอมันอย่างนี้ตายบาทหนึ่ง ตายขึ้นมาอย่างนี้เอาเล่นแรงนะอันนี้มีคนถามมาว่าเอายังไง จริงๆนะถ้าผมจะวิเคราะห์ให้ดูนะถ้าเป็นผมนะอย่างเงี้ยเห็นไหม จุดเนี้ยนะครับเป็นจุดที่ต้องเสี่ยงซื้อดูนะแต่แถวเนี้ยพอเบรกมาจริงๆอ่ะไอ้จุดเนี้ยนะที่เราชี้ลูกศร มันอาจจะเป็นการหลอกได้หลายตัวนะคุณไปดู IRPC หรือ ตัวอะไรวะ IRPC กับ แมคโครป่ะถ้าจำไม่ผิดนะมันเบรกไปแล้วมันขึ้นไปนิดเดียวแล้วมันลงมาอันนี้ลงหนักเลย อย่างเงี้ยจุดนี้ไหมถ้าคุณได้36อู้ได้เกือบบาทละ80 ตังค์อะไรเงี้ย แต่ถามว่าแต่ตอนเนี้ยเอาไงในวีก็สวยแล้วนะครับแต่ตอน ใน day อะตรงเนี้ยผมว่าต้องผ่านให้ได้นะ450 448ผ่านได้ทางสะดวกแต่เป็นผมนะ ผมจะขายแถวเนี้ย ไม่ต้องถึงก็ได้นะถ้าคุณมีอยู่ต่ำๆเนี่ยคุณปล่อย 50% ไปเถอะ แล้วคุณรอมันย่อ ย่อก็ ไม่รู้สิ4 บาทมันจะโหดไปป่ะ เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีแล้วกันว่าจะย่อตรงไหนนะแต่มันไม่ใช่ย่อมานี่นะครับถ้ามันมาต่ำกว่านี้มันไม่ได้เรียกว่าย่อนะมันเรียกว่าลงนะครับ336ทรงมัน volume มันมาแค่2แท่งนั่นเองไงมันยังแต่เป็นผมอะผมไม่ เราเรียกเทคนิคอะมันก็ยังโฮไปได้แต่มันเริ่มจะใกล้ตาแล้วแหละผมว่านะวัน2วันนี้ พรุ่งนี้ผมอยากให้มันพักฐานนิดหนึ่งนะพักฐานนะ 3-4 วันแล้วอาทิตย์หน้าเอาใหม่เงี้ยโอ้โหรับรองคุณอาจจะได้เห็นยอดนี้เลยนะ5 บาทกว่า แต่ถ้าเจ้าก็ใจร้อนก็ทำไปเงี้ยผมว่ามัน ไม่ค่อย work อะมันตื้ออะนึกออกไหมครับใน week ไม่ตื้อก็จริงแต่ใน day มันตื้อ มันไปลำบาก มาดู อันนี้เหมือนกันนะโอ้นี่เล่นแท่งเดียวทะลุโลกเลยนะ ทะลุตรงนี้ไป อันนี้มีคนถามว่า volume มันเยอะด้วย ตัวมันเองนะครับถือว่าเยอะนะว่าดูสังเกตไม่ค่อยมีนะครับ แต่พวกนี้เขาเล่นโหดนะเล่นบางทีแท่งเดียวเลิกอย่างเงี้ย ผมว่า โหมันโหดอะดูดิ volume คุณดูใน week นะครับไม่มีอะไรเลยเนี่ย มาติ่งนี้ติ่งนี้แต่หลายเดือนเล่นทีหนึ่งมันก็ลำบากนะคือเราก็ต้อง ดูด้วยว่าเข้าไปแล้วเราออกได้ไหมถ้าคุณซื้อสัก 10,000 20,000 หุ้นคงไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าคุณซื้อเยอะ เป็นแสนเงี้ยแสนหุ้นมันผมว่ามันออกไม่ได้นะไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้ไม่เคยซื้อจริงๆเดี๋ยวถ้าอยู่หน้าเนี่ยตรงนี้ก็เป็นจุดที่ซื้อนะ จริงๆหุ้น วัฒนพัฒน์ตรังเอาอยู่ตรังนะฮะมัน ผมว่าเนี่ยอันนี้เห็นอันนี้เกิดอะไรขึ้นเห็นไหม คุณเห็นนะครับ เกิด divergence ชัดเจนแล้วนะครับ 2 ครั้งหนึ่งแล้วนะ คราวนี้ถ้าทะลุ high เกิดอีกตายนะครับ ไม่อยู่นะ แต่ตอนนี้ผมไม่แน่ ผมคิดว่ามันน่าจะเคลียร์ได้นะ high เดิมอยู่ที่ 5 บาทประมาณนี้ 448 ผมว่าน่าจะเคลียร์ได้นะ แต่กลัวดิ ขึ้นไปแล้วมัน RSI ไม่ไปตามเกิด 3 ครั้งเนี่ย ผมว่าหลบก่อนเถอะ ใน day นะ ไม่แน่ใจว่าเคลียร์ได้ไหม ถ้าขึ้นไปถึง high แต่ใน week ผมคิดว่าน่าจะเคลียร์ได้ เพราะมันใกล้เคียงกัน นี่ก็ระวังแล้วกัน ถ้าถามว่าตอนนี้ อย่าเพิ่งซื้อ มีอยู่ก็ปล่อยไป เพราะแท่งนี้มันแท่งเดียว เราไม่ทันมันแล้วนะครับ แต่ถ้าคุณให้ดู 120 แล้วกัน โอ้ย 120 เห็นไหม มันเบรกไปตั้งแต่วันนี้แล้ว ตอนบ่าย แล้ว volume ก็มา ถือว่าเยอะนะ ถ้าเทียบแบบ 120 นาที เนี่ยมันก็เข้าเขต แต่คุณดูประวัติศาสตร์มันนะครับ มันอาจจะขึ้นได้ขนาดนี้ ก็เป็นไปได้ ขึ้นไปเงี้ย ก็เวลาเขาทำราคานะครับ ถ้าเป็นเจ้าคนเดิมเขาก็จะทำเหมือนเดิม อย่างที่เคยบอกนะครับ คนเมาก็จะเดินเหมือนเดิม เพื่อนเราเมาว่า เอาปี๊บมันใส่มันก็เราก็รู้ว่ามันเดินยังไงนะ ไม่ต้อง <laughs> เห็นหน้ากันรู้ คือถ้าเจ้าคนเดิมเขาก็จะทำแพทเทิร์น อาจจะเป็นส่วนท้ายเดิม อาจจะนะฮะ เป็นผมผมก็จะหาเหมือนเดิมอะ หุ้นตัวนี้เบรกหรือรูปร่างเป็นอย่างนี้ แต่ตัวนี้เราไม่รู้จักเขาไงครับ มันไม่ใช่เหมือน True BANPU BAM CPF อะไรอย่างเงี้ย นะครับ เราเล่นจนแบบ รู้จักแล้วว่ามันเป็นยังไง แต่พวก CPF พวก BAM อะไรเงี้ยมันไม่ใช่ว่าเป็นรายใหญ่มาคุมไง มันเป็นกองทุนนั่นแหละ เจ้าของไหมผมว่า เจ้าของก็อาจจะมีเอี่ยวนะครับ แต่มันผมว่ารายใหญ่มันเขาไม่ได้มายุ่งอ่ะมันทำไม่ได้อยู่แล้ว มันไม่มีเงินขนาดนั้นนึกออกไหมครับ BANPU ก็เจ้าของทำมาแหละ หรือไม่ก็กองทุน ฝรั่งดันไหมผมว่าไม่ค่อยให้ความสำคัญกับฝรั่งนะหุ้นพวกนี้นะครับ ฝรั่งก็คงไม่ยุ่งกับ CPF หรอก เอ้ยไม่ใช่หุ้นกับBANPU อย่างเงี้ย โอเคนี้ลองดูแล้วกัน โอเคอันนี้ก็โชคดีแล้วกัน โอเคขอบคุณครับ